สกอร์ 3-1 แต่ว่าป้อมตามป้อมหนึ่งแต่ว่าเงินนำก็มีตีมีด้วยไม่ make sense เลยแต่ตอนนี้คือ BACON คือแผน macro ปูนะครับความลับของทีมนี้ ดอยอยากดูเกมสักเกมแล้วกันนะมานั่งวิเคราะห์กันดีกว่าว่า BACON หาตังค์กันยังไงนะทำไมถึงมีตังค์ถึงแม้จะเงินตามนะอันนี้เป็นตาเจอตีมี่นะโดนคิวแล้วก็ดูจะเสียเปรียบนะก็เปิดเกมมานะครับ เป็นนาคอสเดินคู่แวนนะ ข้างล่างก็ตัวเดียวนะครับ ส่งแวนมาเจอกับตัวของเยน่านะ <coughs> แดดเปิดเลยนะครับตรงเลนบนนะแชร์3คนด้านบนนะครับแตะ creep ตรงนี้นะได้ไปก่อนนำไป200นะแล้วก็ตามไปเคลียร์หมดเลยนะทุกหลุมนะแชร์3คนนะของคนบ้างบางหลุมแล้วก็ BACON ได้ปูตรงกลางด้วยนะครับ แล้วก็เยน่าพัด creep เล็กก่อนเลยนะครับตั้งแต่เวลแรกนะก็คือเขาฟาร์มหมดเลยอันนี้คือในสรุปในแบบ30วิแรกคือเขาฟาร์มหมดเลยเยน่าเปิด creep ตัวเล็กก่อนนะครับคาดเดาว่าได้นะเพราะ เฟนิกมาช้านะน่าตี creep จนได้นะครับ
เนี่ยเป็นไงพี่เสก
ก็แชร์ฟาร์มหมดเลยนะตอนนี้เงินก็ยังนำอยู่ดีถึงไอ้ฝั่งจะมีตีมี่นะ
ว่าน่าจะมี slow down กันบ้าง ช้าๆชัวร์ๆหน่อย
อันนี้เออร์รอไม่แชร์กลางนะก็เลยเงินไม่เท่าแต่ฟาร์มไวกว่านิดหน่อยอ๋อ
สวายก่อนเลยครับ
อันนี้อีเลสคัด creep ด้วยทำให้เสีย creep ตัวตีไกลไปตัวหนึ่งนะ
นะครับสำหรับคิมเซ
เขาพยายามตัดเงินด้วยนะ
เกมของการเดินเลนของ mage 2ทีมนี้ก็สำคัญมากนะ
5ตัวไม่ได้หาร5นะครับคือเกมนี้เวลาแชร์ตังเนี่ยไม่ได้แชร์แบบ 20% ทุกตัวมันจะได้ตัวประมาณ22 23 24 25อะไรเงี้ยดอยไม่ชัวร์ว่าเลขไหนนะแต่คือพอมันรวมกันแล้วมันจะได้เยอะกว่า 100% ครับถ้าเกิดรวมกันอย่าง2ตัวน่าจะได้มันคนละประมาณ 60% หรือ 50% ดอยไม่ชัวร์นะแต่คือมันรวมกันแล้วมันจะเยอะกว่านิดนึงเยอะกว่า 100% แน่นอนคนที่ล้านน่าจะได้ประมาณแบบ140มันก็ดอยจะไม่ผิดนะแต่ว่าคนที่ไม่ล้านน่าได้มัน60อะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะอยู่
นี่คือความดีงามของเออร์รอลนะ
อันนี้เขาเคลียร์3อีกแล้วนะครับเขาได้เคลียร์พร้อมกันค่อนข้างบ่อยนะเคลียร์บ่อยมากเลยพร้อมกันเงินนำ400แล้วทั้งที่ยังไม่มีอะไรได้ปูแทบทุกตัวเลยมั้งเนี่ย
โดดแล้วย่อได้ไวครับแต่ทำให้ BACON ไทม์จะได้เข้าโซนในการคุมพื้นที่ก่อนครับ object ตัวนี้
โอเคคือเขาได้ปูบ่อยมากทุกปูเลยปูซ้ายปูขวาเอาหมด <coughs> ไม่ต้องเวทเลยปูอย่างเดียวก็ขึ้นนำ300แล้วปูล้วนๆทั้งที่ฝั่งมีตีมี่นะ
ไม่เอาเลยไม่เอาเลย
<coughs> ให้ดูตรงกลางนะช็อตนี้ คิมคัต wave นะส่งให้แวนการ์ดเนี่ยมันเดินขึ้นมาสูงนะ แวนการ์ดเนี่ยมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะถึงแบบบางคนอาจจะไม่รู้นะแวนการ์ดแม่งตี creep แรงมากนะครับมันเดินไวด้วยนะครับมันทำให้ถ้าเกิดไอคนเป็น mage หรือเป็นเลนอะไรอย่างเงี้ยไม่รีบเดินมาดูในระยะแวนการ์ดนะก็จะเสียตังค์นะครับเพราะงั้นเขาเลยดัก creep ไว้นะพออีกนิดเข้า creep ก็จะมันตี creep ค่อนข้างไวนะเพราะงั้นมันเลยทำให้มัน deny ได้นะครับคิมก็เลยเดินมาคัดเนาะไล่ออกนะครับทำให้อีกนิดไม่ได้ตังค์นะครับต้องบอกว่า creep แวนการ์ดก่อน4ทีดูไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ มาร์กี้คัด wave สูงนะก็คือทำ wave สูงแล้วก็ตีนกก็เลยได้ เงินก็ยังนำอยู่ เสีย kill ไปตั้ง300นะเสียไป2 kill นะ เพิ่งเงินเท่าอยู่ดีนะ แปลกมาก น่าจะได้ปูทุกตัวเลยปะเนี่ยซ้ายก็เอาคือ EA เดินสับเลนบ่อยไงแต่ว่าเบคอนคือแช่เลนนะแล้วก็เอา creep ตัวเองตลอดแต่ตอนนี้คือเบคอนคือแผน macro ปูนะแต่แผนหน้าใช้ไม่ค่อยได้นะปูแม่งตายตั้งแต่4 นาทีแล้ว
การเงินก็ยังคงใกล้กันอยู่นะครับ
<laughs> มากี้ได้ทุกตัวเลย ถ้าที่ดูนะคือตีปูทุกตัวปูเนี่ยได้ประมาณ 80% 90% ได้เป็นปูของเบคอนหมดเลยได้ weight creep ไปประมาณ 60-70% ที่เหลื่อมๆออกมาใน map รับ wave ตลอดไม่เคยโดน cut wave เอง
เคลียร์ไม่ตีไม่เอา
ตรงกลางเต่าเอ็กไปเล่นใส่
แล้วก็ อันนี้แวนก็ว้ามาเคลียร์ creep
รับ wave กันทันครับ
ได้ creep หมดเลยเขาทำเงินค่อนข้างดีนะลาด creep ก็ส่วนหนึ่งนะแต่เขาว้ามาตี creep ด้วยกันอะไรเงี้ย เขาเคลียร์ wave ด้วยกันบ่อยมากนะ เก็บเต็มเลย
มาแล้วครับพี่ชูเห็นแล้วครับ
แต่เปลี่ยนแกนมาเล่นแล้วพี่ชูมาแต่พี่คิสเซมาแล้วพอกับมากินฟิกเกอร์มาใส่ยัดมาแล้วตรงนี้พยายามที่จะ reset บูดี้บูเดี๋ยวพี่บัง
ก็ไม่เป็นไรเราต้อง wait ระหว่างการ fight แล้วก็
เอาให้ได้แล้วมา
การรวยนะ
เสิร์ฟเข้ากำแพงพร้อมกับมากี้เล่นกันหลังคิวพยายามจะเล่นอีเลนแล้วเดี๋ยวพี่เบรกให้ในขณะที่มากี้ยังขับยังได้แล้วไปทางด้านน้องแบงค์เดี๋ยวพี่ไปก่อน แล้วสวนดาเมจกลับมาจบตรงนี้
ได้ tower ไปแล้ว
3-0นะ
macro ปูจริง คือ EA กูไม่รู้จักปู <laughs> นั่งดูตั้งนานแล้วกูเห็น EA ตีปูอยู่ไม่กี่ตัว ดีเบคอนกูตีปูยับเลยแต่รวยนะต้องบอกว่าจะมาบูบี้ปูไม่ได้นะว่าตีปูไม่รวยรวยนะเว้ย ดูดิเงินทีมที่มีตีมี่อ่ะคิว3อ่ะป้อมน้ำป้อมหนึ่งไอ้เหี้ย เงินเท่านะเว้ยไม่ธรรมดานะจะบอกว่าแบบคุณจะบอกว่าการตีปูไม่สำคัญไม่ได้นะนี่เบคอนทำให้เห็นแล้วว่าการตีปูและตี creep ด้วยกันทุกคนเนี่ยแม่งรวยขนาดไหน
อยากจะมา save แล้วเผื่อจะสวน
EA อาจจะเป็นกระต่ายอาจจะเคี้ยวเปลือกปูไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้กินนะ แต่คือเบคอนนี่ชอบกินปูมากนะอาหารทะเลดีมาก นะรวย
เยน่าไม่ให้
คอมรวยของเขานะ
ปูไฟเมื่อกี้วิ่งไวมาก
ซึ่ง น่าแปลกใจนะใน <coughs> macro เกมที่นำขนาดนี้นะแต่เงินแทบไม่เสียเลย จริงๆถ้ามีตีมี่อยู่จริงๆเงินควรจะตามสัก1,000-2,000แล้วด้วยซ้ำนะตามหลักการต่อให้เป็นในงานแข่งก็เถอะ เขาทำเงินได้ดีมากนะน่าจะเป็นแผนหลักของเขานะเบคอนดอยว่าคือดอยดูมาทุกเกมแล้วเบคอนเป็นเงินนำตลอดนะไม่ว่าจะเพราะอะไรก็ตามจะ fight ดี fight ไม่ดีแม่งก็เงินนำ
หน้าที่เจาะ tower
ซึ่งเงินนำแม่งสำคัญมากๆนะ
ใจมันเริ่มแล้วครับพูดถึงฟิกแล้วเอ้ย
โอ้น้องแบงค์ไล่มาแล้วช็อต 2 มาตรงนี้จัดแบนเบิร์ดลำมาแล้วโอ้ยเต่าเอ็ก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย อุ้ยเอาเท่านี้เอาใจเย็นเอาเท่านี้
เนี่ยได้คีย์ทุกตัว
ประมาณนี้เลย
เอลไอสวมใส่แล้วแต่เบรกได้แล้วไถสวยมากสำหรับเดียวพี่
อ้าวเราใส่มาสิ
แล้วเวียนโอ้โหแล้วฟาดหน้า
แล้วก็เหมือนเดิมตีปูต่อ รวย
เฮ้ย ยังไงแล้วตรงกลางพยายามจะมาแต่ช้าหลอดกันไม่
ถ้านับ stat ปูนะดอว่าเบคอนน่าจะขึ้นประมาณ18ปูแบบ 7-8 ตัวเป็น12ตัวได้มั้งปูเบคอนเนี่ย
อยู่ครับมาร์กี้ ดิมิเชอร์มาทันครับตรงกลางมา
แผนปูจริงอันเนี้ย
เถียงครับ damage นั้นครับ
มันแค่ไม่ขึ้นสกอร์ไว้ดูเลย สกอร์ 3-1 แต่ว่าป้อมตามป้อมหนึ่งแต่ว่าเงินนำ ก็มีตีมีด้วยไม่ make sense เลย
เผลอไม่ได้เหมือนกันครับ damage ของเมกะไทม์มันก็แรงมากๆนะ
เก็บ object มาอีกตัวหนึ่งแล้ว
น่าจะเป็นเหตุผลหลักๆว่าทำไมเบคอนถึงมีตังค์ใช้ทุกเกมได้
เงินมองเงินมองเงินมอง
เพราะนี่คือวงการดิเบคอน นะครับ ความลับของ
แบงค์นี่ก็พยายามปวดไล่ซื้อ
ทีมนี้
ใน
แต่ก็โน้ตไว้นะครับทราบ patch ใหม่ปูมันอยู่ถึงแค่4นาทีนะ
มองเห็น
ไม่นานเหมือนในเกมนี้นะในเกมนี้อยู่ถึง8นาทีนะ
เหมือนจะมี
จดไว้ก่อนนะครับแต่ก็4นาทีก็ทำให้เรารวยได้นะ
หรือเปล่า แล้ว object กำลังไหลมาหา
จดไว้ใช้ไม่ได้หรอ
ครับ
ไม่หมายถึงว่าจดไว้ว่ามันใช้ได้ถึง4นาทีไงปกติมันใช้ได้ถึง8นาที
เอาละ
กดดันสุดๆเนี่ยครับพยายามโยนให้โลไว้ก่อนครับเวลาเขาจะเคลียร์
เอาละแล้วการโอ้ มันต้องเกาะกลุ่มครับ
Object เพิ่งมานำทีหลังนะ
ก็โดนกิกกี้ของ
ก็ตอนนี้รวยแล้วช่างมันนะครับรวยแล้วแต่หมายถึงว่าก่อนหน้านี้ไงก่อนหน้านี้รวยได้ยังไง
โอ้โห
แทงตีเลย
นะครับ
จอกลางแล้วไหลบน
ก็ ได้ผลแล้วแหละนะหลังจากนี้มันก็เป็น team fight แล้ว ก็สรุปสั้นๆนะกับ ดิเบคอนนะครับ วงการ การหาเงิน อันเก่งกาจของเบคอนไทม์นะฮะ ว่าเงินตามยังไงแล้ว <laughs> เงินถึงยังเท่าได้นะในเกมที่ดูจะเสียเปรียบนะ ก็เกมนี้แหละครับดิเบคอนนะครับ ก็ได้สอนเราให้รู้ว่า ปูละเล็กปูละน้อย เวทตัวละนิดตัวละหน่อยนะ เงินเท่าไม่ไกลนะครับ เป็น trick ดีๆ จากทางเบคอนไทม์นะครับฟอกปู โอเคนะครับ ก็ได้สาระกันไปแล้วในวันนี้นะครับ ครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะฮะ ถ้าอยากได้ trick ทีมไหนก็ลองคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้ วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีนะครับทุกคนเจอกันครับ บ๊ายบาย